ไหนใครเกิดปีนักษัตริย์อะไรกันบ้างครับ รีวิวบอกกันหน่อย สวัสดีครับผมวันนี้มาดูดวงกระชับฉับไวกับโน chisanu ดวงในเดือนกันยายน สองพันสิบแปด นี้จะเป็นอย่างไรอย่าลืม add ไลน์ผมระวังมิจฉาชีพทุกกรณีนะฮะ at note ขีดล่างเจ็ดแปดเก้า at note ขีดล่างเจ็ดแปดเก้า นะฮะ คลิปทุกคลิปในการทำนายดวงชะตาสนับสนุนโดยผลิตภัณฑ์แบรนด์ chisanu ไม่ว่าจะเป็นผลิตภัณฑ์เสริมอาหารออมเพียงซีบัคทอนนะฮะครีมหน้าเด้งเจลอาบน้ำกันแดดโลชั่นน้ำหอมนะครับแล้วก็ยังมีผลิตภัณฑ์ต่างๆอีกมากมายรีวิววันที่ตัวเองเกิดกันได้เลยนะครับว่าคุณเกิดปีนักกษัตริย์อะไรชวดฉลูขาลเถาะมะโรงมะเสงมะเมียมะแมวอกระกาจอหรือว่าปีกุลเรามารับฟังคำทำนายในเดือนกันยายนกันเลยครับสำหรับคนที่เกิดในปีฉลูในเดือนกันยายน สองพันห้าร้อยสิบแปด นี้ดวงชะตาของคุณก็ยังไม่วายที่ยังเป็นที่พึ่งของคนอื่นจะมีคนมาขอความช่วยเหลือนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องเงินทองหรือการขอคำแนะนำและคำปรึกษาให้กับคนที่เกิดปีฉลูจะต้องให้ความสำคัญและความช่วยเหลือไม่ว่าจะเป็นญาติมิตรพี่น้องเพื่อนฝูงคนใกล้ตัวคนใกล้ชิดนะฮะและในขณะเดียวกันคนที่เกิดในปีฉลูเนี่ยมีความเหนื่อยมีความท้อแต่ก็ยังเป็นที่ปรึกษาที่ดีรับฟังปัญหาของทุกๆคนจนบางครั้งคนที่เกิดในปีฉลูเนี่ยลืมถามหัวใจตัวเองว่าตัวเราเองก็มีปัญหาแล้วก็เหนื่อยล้าอยู่เหมือนกันนะครับดังนั้นคนที่เกิดในปีฉลูก็หันมาดูแลใส่ใจอารมณ์ความรู้สึกแล้วก็สุขภาพของตัวเองบ้างแต่พูดเรื่องของเงินทองโชคลาภในเดือนกันยายนนี้คนที่เกิดในปีฉลูนะครับยังคงมีโชคลาภและเงินหมุนหมุนเวียนที่อยู่ในตำแหน่งที่ดีอยู่แต่ในขณะเดียวกันนะฮะคนที่เกิดในปีฉลูจะมีเกณฑ์ในเรื่องของการเลี้ยงน้ำเลี้ยงข้าวเลี้ยงอาหารหรือการซื้อของเล็กๆน้อยๆเพื่อดูแล support ช่วยเหลือบุคคลรอบตัวหรือคนใกล้ตัวนั่นเองดังนั้นในเดือนกันยายนคนที่เกิดในปีฉลูจะเป็นสายเปย์ถึงแม้ว่าบางคนบางท่านจะให้ในเรื่องของคำปรึกษาการช่วยเหลือในเรื่องของเงินทองเล็กๆน้อยๆหรือการเลี้ยงการดูรวมถึงการทำบุญให้กับคนเกิดปีฉลูในเดือนกันยายนก็ถือว่าเป็นกิจกรรมที่ดีๆที่เราได้แบ่งปันช่วยเหลือให้กับบุคคลอื่นๆในขณะเดียวกันนะครับคนที่เกิดในปีฉลูก็จะมีเกณฑ์ในเรื่องของการขอพรขอโชคจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ซึ่งมีโอกาสประสบความสำเร็จถึงแม้ว่าจะเป็นโชคลาภก้อนเล็กนั่นเองครับ